สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคอไก่เชิงนะครับ ทุกท่านครับผม ที่มารับชมนะครับ ช่องจิ๊บ ศ.ศักดาฟาร์มนะครับ แหล่งพัฒนาไก่ป่าก๋อยสมัยใหม่นะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ก็สำหรับมื้อนี้ก็มาพ้อกันนะครับ ในวันที่ 14 สิงหา 2568 นะครับผม ก็หลังจากบ่ได้พ้อกันก็ประมาณ 5-6 มื้ออยู่นะครับ พี่น้องครับ ก็คือติดธุระนะครับ ไปทางอำเภอห้วยทับทันนะครับ ก็ไปบ้านพ่อเฒ่ามานะครับ พี่น้องครับ ไปหว่านปุ๋ยนะครับผม ไปหว่านปุ๋ย นี่แหละครับ เกษตรกรนะครับ ชาวนานะครับผม ไปหว่านปุ๋ยซอยพ่อเฒ่าครับผม ก็สำหรับมื้อนี้ครับ ก็จะมาชี้แจงนะครับ ชี้แจงชุดผสม ไอ้ชุดโปรโมชั่นนะครับ ที่ได้ลงไปก่อนหน้านี้ครับ ก็คือในคลิปก่อนๆนะครับผม ในคลิปล่าสุดเนาะนะครับ ก็มีคุณพี่ทางจังหวัดเลยนะครับ คุณพี่นิพนธ์ก็แล้วกันนะครับ ทางจังหวัดเลยนะครับ เพิ่นก็ได้ทำการปิดไปครับ เป็นชุดนี้จะประกอบไปด้วยผู้สองตัว เมียสองตัวครับ ก็ไก่ก็ 2 เดือนกว่า เกือบ 3 เดือนนะครับ เกือบ 3 เดือนก็คือเป็นชุดโปรโมชั่นพิเศษครับ สำหรับตัวผู้ก็จะเป็นสีเทานะครับ สีเทากับสีเขียวนะครับ สีเขียว แต่ว่าสีเทานั่น เดี๋ยวผมสิเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ถ้าเป็นจั่งใดผมจะโทรหาพี่นิพนธ์ เพราะว่าสีเทานี่คือเบิ่งทรงก็คือร่างกายบ่น่าสิสมบูรณ์นะครับผม ก็จะเป็นจับตัวอื่นใส่ไปให้เนาะนะครับผม จั่งใดก็เดี๋ยวสิโทรหาอีกเทื่อนึงครับ ก็ชุดนั้นนะครับ จะเป็นชุดผสมกันได้เลยนะครับ พี่น้องครับ ผสมกันได้ก็คือเป็นลูกหงส์ดำนะครับ พอจะเป็นหงส์ดำบวกแม่คู่เกิดนี่จะเป็นเจ้ามังกรเทานะครับ เจ้ามังกรเทาที่ผมเอาไปทำการแข่งขันนะครับ ไปทำการแข่งขันแล้วเข้าตาลูกค้า แล้วก็ได้ปิดไปทางฉะเชิงเทราเนาะนะครับ โดยราคา 15 ใบเทาแล้วครับ สำหรับเจ้ามังกรเทานะครับ ก็คือชุดนี้ก็สามารถเอาไปตั้งเล้าตั้งกอได้นะครับ ตอนก่อนหน้านี้คุณพี่เพิ่นก็ได้สั่งไข่ไปนะครับ สั่งไข่ไปแล้วนะครับ สั่งไข่ไปแล้วก็มาสั่งชุดนี้อีกนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณพี่ทางจังหวัดเลยหลายๆนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ สายพันธุ์ดีๆ ราคารากหญ้าของ ศ.ศักดาฟาร์มนะครับ เอาไปพัฒนาก็ขอให้มีผลงานนะครับ บ่ว่าสิเป็นผลงานทางด้านเอาไปใช้งานในสนามก็ขอให้มีผลงาน แล้วก็ผลงานทางด้านพัฒนานะครับ ก็ขอให้เก่งๆนะครับผม ก็พี่น้องหลายท่านนะครับ ที่โทรมาสอบถามลูกหงส์ดำนะครับ รุ่น 4 เดือน 3 เดือนนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ผมก็มีแบ่งให้อยู่สองชุดนะครับ ส่วนตัวเมียจะเป็นรุ่น 3 เดือน ตัวผู้จะเป็นรุ่น 4 เดือนครับ จะหลุดใส่จุดหลุดเดือนกันในจักหน่อยนะครับผม ส่วนตัวผู้จะเป็นสีออกด่างๆนะครับ ด่างๆ จะมีอยู่สองตัวครับนะครับ ด่างหลังสร้อยสีดูนะครับ ด่างสร้อยสีดู แล้วก็ด่างสร้อยออกสีสาๆนะครับ เพราะว่าไปทางแม่เขาเนาะนะครับ พี่น้องครับ ไปทางแม่ ก็พี่น้องท่านใดสนใจชุดนี้นะครับ ก็โทรเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 0626909809 ครับ ตัวด่างสีดูนะครับ ตัวด่างสีดูกับพร้อมกับตัวเมียสองตัวนะครับเป็นชุดผู้หนึ่งเมียสองนะครับตัวผู้จะเป็นรุ่น4 เดือนนะครับเป็นรุ่น4 เดือน ส่วนตัวเมียจะเป็นรุ่นประมาณ3 เดือนนะครับผม จังไรก็สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับจะมีด่างสีดูกับด่างดูกับด่าง สีสานะครับผม สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับซึ่งเป็นลูกหงส์ดำทั้งสองตัวนะครับผมเป็นลักษณะแข้งเหลืองปากเหลืองนะครับปากเหลืองแข้งเหลืองสวยงามครับนะครับพี่น้องท่านใดที่สนใจก็หรือว่า add ไลน์เข้ามาหาผมก็ได้ครับเบอร์เดียวกันนะครับ เบอร์ 0626909809 ครับเป็นเบอร์ไลน์นะครับผมบ่ได้ใส่ ID นะครับเข้าไป แอปพลิเคชันแล้วก็ กดหม่องเพิ่มเพื่อนแล้วก็กดหม่องใส่เบอร์โทรนะครับก็ใส่เบอร์โทรผมเข้าไปครับนะครับผม ก็หลังจาก เฮ็ดคลิปแล้วนี่นะครับผมก็จะไปจับไก่ถ่ายรูปนะครับเพื่อพี่น้องที่จะ add ไลน์เข้ามาเบิ่งนะครับ ก็ จะได้เบิ่งกันนะครับสำหรับตัวผู้เนาะนะครับสำหรับตัวเมียเดี๋ยวผมจะเป็นคนคัดให้นะครับเป็นคนคัดให้นะครับผมตัวเมียสีดำสวยๆแน่นอนนะครับคัดให้เอาไปทำตั้งสายตั้งเล่ากันนะครับตัวผู้จะเป็นสีด่างนะครับผมสีด่างสีด่างดูกับด่างสานะครับสนใจก็ โทรเข้ามาได้นะครับผมก็จะเป็นลูกหงส์ดำรุ่น4 เดือนแหละครับผม ก็พี่น้องที่สนใจไข่นะครับก็รออีกจักหน่อยครับช่วงสิ้นเดือนนะครับช่วงสิ้นเดือนช่วงนี้ไข่หมดสต็อกนะครับไข่หมดสต็อกก็คือ เจ้าหงส์ดำก็ ผสมอยู่เรื่อยๆแหละนะครับพี่น้องครับแต่ว่าไข่นะครับไข่ที่ส่งให้พี่น้องก่อนหน้านี้ก็หลายหม่องหลายบ้านนะครับก็เฮ็ดให้ตอนนี้ไข่ก็ยังบ่ทันเพียงพอต่อความต้องการนะครับส่วนไข่นะครับผมเปิดแบ่งใบละ1ใบแดงนะครับใบละ1ใบแดงนะครับค่าส่งก็ประมาณ50 บาทเนาะนะครับประมาณ50 บาทครับถ้าสมมติว่าเอา10ฟองจังซี่นะครับก็จะเป็น10ใบเทาเอ้ย10ใบแดงกับ50 บาทนะครับผม ก็ สนใจจังไดก็ ช่วงสิ้นเดือนนะครับจะเริ่มทยอยเปิดแบ่งไข่อีกเทื่อนึงครับนะครับผม แล้วก็จะมี ชุด ลูกเจ้าหงส์ดำบวกกับ แม่คู่เกิดมังกรเทารุ่น2 เดือนกว่านะครับ2 เดือนครึ่งจะเข้า3 เดือนแล้วนะครับ จะมาเปิดแบ่งพี่น้องนะครับ จะมาเปิดแบ่งพี่น้องเปิดจองกันแล้วกันเนาะนะครับจะสามารถส่งไก่ได้ประมาณ ช่วงสิ้นเดือนนะครับ ช่วงสิ้นเดือนนะครับผม ก็จะสามารถส่งไก่ได้นะครับเป็นรุ่น2 เดือนครึ่งนะครับเกือบ3 เดือนครับนะครับก็คือ จะแบ่งเป็นชุดนะครับแบ่งเป็นชุดเหมือนเดิมครับนะครับ ผู้หนึ่งแม่สองนะครับผู้หนึ่งแม่สองกับราคา2ใบเทา5ใบแดงนะครับจะเป็นโทนสีเทาๆครับชุดนี้นะครับจะเป็นโทนสีเทาๆสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ add ไลน์เข้ามานะครับหรือว่า add ไลน์เข้ามาสั่งจองหรือว่าโทรเข้ามาสั่งจองได้นะครับจะเป็นตัวผู้ หนึ่งตัวนะครับประกอบไปด้วยตัวเมีย2ตัวนะครับ จะแบ่งกัน เอาไปพัฒนานะครับส่วนตัวเมียก็จะเป็นสีดำสีดังดอกนะครับแล้วแต่นะครับเดี๋ยวผมจะจับ ใส่ชุดให้นะครับก็จะจัดแบบว่าสามารถผสมกันได้นะครับพี่น้องครับสามารถผสมกันได้นะพี่น้องท่านใดที่ได้ไก่ประกบบนนะครับประกบบนชนสนิทนะครับเป็นไก่สไตล์เจ้าหงส์ดำนี่ครับเป็นไก่ประกบบนชนสนิทแล้วก็เป็นไก่หลังอาชีพนะครับหลังอาชีพแข่งโซโล่แน่นอนนะครับ พี่น้องท่านไหนที่มีหม่องอนุบาลหรือว่ามีพื้นที่ปล่อยนะครับ ก็สามารถเอาไปปล่อยต่อได้นะครับก็จะชุดนี้นะครับก็จะเป็นช่วงหลังปีใหม่นะครับน่าจะได้ลองลูบน้ำกันแล้วนะครับ ช่วงหลังปีใหม่กับเขาสงกรานต์ใกล้สงกรานต์ละนะครับผมชุดนี้นะครับผมก็อยู่ที่การเลี้ยงดูน้ำกันแล้วกันครับพี่น้อง เลี้ยงอาหารดีก็ใหญ่ไวนะครับเลี้ยงอาหารดีก็ใหญ่ไวกับพี่น้อง แต่ที่ผมแนะนำก็อย่าให้ไปกินข้าวสารกันแล้วกันครับข้าวสารนี่เฮ็ดให้ไก่กระเพาะบ่ย่อยง่ายนะครับกระเพาะบ่ย่อยง่ายแล้วก็เฮ็ดให้ไก่โตซ่านำนะครับโตซ่านะครับผม ก็ถ้าให้ดีให้กินเศษอาหารพวก ผักพวกหญ้าน่ะจะดีที่สุดนะครับผมพวกเศษอาหารพวกหยังกินได้หมดแหละครับเพราะว่าไก่นี่ อนุบาลจากนี้ไปก็คืออนุบาลแบบธรรมชาตินะครับอนุบาลแบบธรรมชาติแล้วก็ สามารถเอาไปปล่อยในธรรมชาติที่ บ้านเฮานะครับบ้านเฮานะครับบางคนเอาไปปล่อยอยู่เที่ยงไร่ทุ่งนาสินะครับก็สามารถโตได้คือกันนะครับอยู่ที่การเลี้ยงดูคือกันอีกอย่างหนึ่งก็ขอให้พี่น้องนะครับ ที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เปิดชุดนี้นะครับเปิดอยู่หาคู่นะครับไอ้หาชุดนะครับพี่น้องครับหาชุดก็คือ ตัวผู้นะครับตัวผู้ชุดหนึ่งประกอบไปด้วยผู้หนึ่งแม่สองนะครับผมตัวผู้หนึ่งแม่สองตัวนะครับสนใจก็ โทรเข้ามาได้นะครับผมสองใบเท่าหายไปแดงครับเป็นรุ่น2 เดือนครึ่งจะเข้า3 เดือนนะครับก็สามารถส่งไกลได้ช่วงสิ้นเดือนนะครับชุดนี้เป็นชุดที่แบบว่าผมจะทำพิเศษเลยนะครับ แม่จะเป็นครูเกิดเจ้ามังกรเท่าทั้งหมดเลยนะครับพี่น้องครับแม่ครูเกิดเป็นเจ้ามังกรเท่าทั้งหมดนะครับเป็นไก่ที่ หัวผาดหลังแน่นอนนะครับบ่มีเชิงล็อกมุดมัดนะครับเป็นไก่เชิงบนนะครับเป็นไก่เชิงบนส้นสนิทแล้วก็ สปีดขาดีนะครับสปีดขาดี สำหรับเจ้าหงดำนี่นะครับพี่น้องครับ ก็ส่วนคลิปก่อนๆที่ผมลงไปเนาะนะครับการซื้อไก่ให้เบิ่ง คลิป รุ่นพี่หรือว่าคลิปลูกเขานี่จะดีที่สุดนะครับผมก็ขอย้ำอีกที่หนึ่งนะครับเพราะว่าเฮาบ่ได้ซื้อ เจ้าหงดำนะครับเฮาซื้อลูกเจ้าหงดำเพราะฉะนั้นแล้วนี่เบิ่งการใจลูก จะชัดเจนกว่านะครับจะชัดเจนกว่าแล้วก็คล้ายคลึงกว่าที่สุดนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วผมมีคลิป ทายาทเจ้าหงดำชุดแรกให้พี่น้องเบิ่งเพราะเป็นแนวทางนะครับ น้อยๆนะครับผมเป็นตัวสีเทานะครับพี่น้องท่านใดที่อยากเบิ่งคลิปลูกเจ้าหงดำนะครับก็ทักทายเข้ามาหาผมได้นะครับแอดไลน์เบอร์0626909809ครับเป็นไก่แข่งสโลดีแน่นอนนะครับเป็นไก่สีเทาสโลดีนะครับคลิปนะครับเป็นคลิปรุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้องกับบ่ต่างกันนะครับรุ่น3 เดือนหรือรุ่น4 เดือนไล่ลงมานี่บ่ต่างกันแน่นอนเพราะว่าผมอยู่กับไก่ผมเห็นทำการแสดงกันทุกมื้อนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วผม จับตัวใดขึ้นมานี่ผมก็ว่า เชิงชนบ่หนีกันแล้วก็บ่หนีพอเพราะว่า เนื่องจากแม่พันธุ์ผมก็คัดเป็นอย่างดีนะครับคัดเป็นอย่างดีทำการแสดงนะครับให้เห็นก่อนจังเอามาผสมนะครับบ่ว่าสิเป็น คู่เกิดเก่งส่ำใดก็แล้วแต่นะครับผมต้องเอามาทำการแสดงก่อนเด้นะครับพี่น้องครับ ก็ฝากไว้นำแน่กันแล้วกันนะครับบ่ว่าจะ ซื้อนำไผก็แล้วแต่เนาะนะครับบ่ต้อง ถามหาพ่อดอกนะครับเขาถามหาคลิปการจ่ายลูกของเขานี่จะดีที่สุดนะครับ พี่น้องครับ อันนี้คือความจริงแล้วก็ ความชัดเจนนะครับผมก็ฝากไว้นำแน่กันแล้วกันครับเล็กๆน้อยๆครับสนใจรุ่นใดนะครับก็โทรเข้ามาได้นะครับผมตามเบอร์ที่ให้ไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพ้อพี่พ้อน้องเพียงส่ำนี้ครับก็จะเริ่มเฮ็ดคลิปลงไปคือเก่าแหละนะครับ เพราะว่ากลับมาจากห้วยทับทันแล้วตอนนี้ก็อยู่อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับก็อย่าลืมกันเดียวกันสำหรับพี่น้องที่ผ่านเส้นกันทรลักษ์อุบลนะครับก็สามารถแวะเข้ามาได้นะครับถ้า ผ่านสามแยกหนองบัวเหลียมก็โทรเข้ามาหาผมได้ครับ เขามาเบิงสายพันธุ์ของเจ้าหงส์ดำได้ครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม ช่วงออกพรรษาก็จะเริ่มมีไก่หนุ่มเริ่มมีไก่รุ่นทยอยแบ่งพี่แบ่งน้องนะครับเป็นต้นไปครับแต่ว่าช่วงนี้ก็แบ่งอยู่นะครับแต่ว่าก็จะเป็นไก่รุ่นจิ๋วแดงจักหน่อยนะครับรุ่นจิ๋วแดงจักหน่อยรุ่น2เดือน3เดือน4เดือนประมาณนี้นะครับถ้ารุ่น5-6เดือนตอนนั้นจะเป็นช่วงออกพรรษานะครับจังจะเริ่มมีครับผม สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ